เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการสตาร์ทรถของตัว Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น RS Turbo นะครับ ก็เราจะใช้รีโมทสตาร์ทนะครับ เราต้องกดล็อกรถก่อนนะครับหนึ่งทีแล้วก็นะครับ กดตัวปุ่มสตาร์ทรถครับค้างไว้ให้ไฟกระพริบนะครับหนึ่งครั้ง นี่ครับรถสตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับรถเราก็สตาร์ทแล้ว แต่ว่าคนก็ไม่สามารถขับเข้าไปขับได้เลยนะครับ ต้องมีกุญแจนะครับ ถึงจะขับเข้าไปได้ ถึงจะขับรถออกไปได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็ต้องมาเปิดรถก่อนต้องมีกุญแจนะครับนี่ฮะรถสตาร์ทรอไว้แล้วนะครับนะฮะแอร์ก็จะเย็นนะครับ เปิดแอร์ไว้ให้นะฮะ ต้องมากดปุ่มสตาร์ทอีกทีนึงนะครับ ถึงจะขับออกไปได้นะครับ ระบบถึงจะทำงานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่งให้รถดับสตาร์ทได้ด้วยนะครับ ก็กดย้ำไปอีกทีหนึ่งค้างนะครับนี่ครับรถดับสตาร์ทแล้วนะครับ กดตัวนี้นะครับค้างไว้นะครับ ก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้เราอยู่กับตัวเจ้า Honda Civic นะครับ ตัว RS นะครับ ที่เป็นตัวแต่งนะครับ ตัวเทอร์โบนะ 1,219,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นรถ ปี 2019 นะครับ รถใหม่มากๆนะครับ รถวิ่งไปแค่ 17,000 กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้สดใหม่มากๆนะครับ ดูไปรอบๆคันนะครับ สีทุกอย่างนะครับ ยังเรียบร้อยไม่เคยโดนชน ไม่มีประวัติใดๆทั้งสิ้นรถใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบอดี้สวยงามมากๆ สีขาวมุกนะครับ แล้วก็เป็นตัวชุดแต่ง RS Turbo นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.5 นะครับเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ แรงมากนะครับ แล้วก็ได้แรงม้าอยู่ที่ 173 แรงม้านะครับ แล้วมีแรงบิดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโหดมากๆกับเครื่องยนต์ที่กัดเบนซินแบบนี้นะครับ ตัวรถสวยมากครับ ก็นะครับดูริ้วรอยนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ นะครับ ตัวรถมาชุดแต่งพร้อมกับโรงงานเลยนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ลาย Kevlar นะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ มี Honda Lane Watch มีHonda Sensing นะครับ ป้องกันการชนหน้าตรงนะครับ มีครบหมดแล้ว Radar Cruise Control นะครับ มีมาให้หมดเลยนะครับ ตัว Radar Cruise Control นะครับ นี่ครับ มีมาให้หมดนะครับ Push Start Smart Engine นะครับ มีให้หมดเลยนะครับ เป็น Smart Key อย่างแบบว่าดีมากๆนะครับ ก็คือจับ ที่ตัวนี้นะฮะสมมุติถ้าจะล็อกนะครับ ก็กดล็อกตรงนี้นะฮะ เวลาปลดล็อกนะครับ ก็แค่เอามือสอดเข้าไปนะครับ ขอให้มีกุญแจในระยะนะครับ ไม่เกิน 80 เซนนะครับ รถก็จะปลดล็อกให้คุณเลยนะครับ ตัวนี้นะครับภายในดูนะครับ รถมือสองอะไรใหม่กับป้ายแดงนะครับ เพราะว่ามันวิ่งไปน้อยมากนะครับ ให้ดูเลขไมล์ก็ได้ครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์ด้วยกันนะฮะ นี่ครับ 17,804 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หน้าปัดจะเป็นโทนสีแดงนะครับ สไตล์สปอร์ตนะครับธีมตัวของ สีในรถนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะทำให้ดูสปอร์ต เบาะหนังนะครับ ยังใหม่มากๆเลยนะครับ แทบไม่มีรอยมันของตัวการนั่งเลยแอร์แบ็กก็น่าจะเป็น 7 ใบนะครับ ตัวนี้นะครับ รอบคัน เป็นเบาะหนังแล้วก็เดินตะเข็บด้วยด้ายแดง เบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับ กระจกออโต้คู่หน้านะครับ เป็นแบบป้องกันการหนีบทั้งสองฝั่งนะครับ ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราดับไอตัวสตาร์ทไว้ก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยมากับพรมแบบว่า 6D นะฮะมาให้เลยในตัวรถเลยนะครับ ใครที่สนใจรถราคานี้อยู่นะครับ ก็1,219,000นะครับรถสภาพใกล้ป้ายแดงที่สุดแล้ว ก็ขายในราคาแค่ 945,000 ตรงนี้ผมเห็น scuff plate ด้วยนะครับ เป็นเรืองแสงเป็น LED นะ ตัวนี้นะครับ เป็น LED สว่างมากๆนะครับ นี่นะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ รถใหม่มากนะครับ ใหม่มากเลยนะครับ คอนโซลทุกอย่างพวงมาลัยยังใหม่มากเลยนะครับ ไม่มีรอยมันเลยนะฮะ ตัวนี้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วนะฮะ ล้อแม็ก 17 นิ้ว 215 นะครับ 50 17 นะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยมาเต็มอยู่แล้วนะครับ มีไฟสูง auto high beam ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามาก แล้วก็จะมีตัวครีบฉลามมาให้นะครับ ตรงนี้ชุดแต่งที่มาจากโรงงานทุกอย่างครบหมดเลยนะครับกันชนข้างล่างก็จะมีไอตัว โครเมียมมาให้นะครับ เป็นตัวโมเดลล่าสุดแล้วนะครับ กล้องมองหลังอะไรใช้งานได้ทุกอย่างเหมือนเดิมปกติเหมือนรถป้ายแดงเลยครับ Honda Lane Watch อยู่ตรงนี้นะครับ แสดงภาพด้านซ้ายอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเบาะคนนั่งผู้โดยสารก็ได้เป็นแบบ ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็คือฝั่งคนขับด้วยฝั่งคนนั่งด้วยนะครับ นี่ฮะ คอนโซลใหม่มากนะครับ ตัว บุนุ่มก็ยังนุ่มดีแล้วก็ใหม่เอี่ยมมากๆเลยภายในรถนะครับ ตัวนี้เป็นลายเหมือนทองแดงทองแดงออกสีสปอร์ตมากเลยนะครับ ก็เป็น ลายเหมือนจะลายไม้แต่ก็ไม่ใช่ลายไม้นะ ลายแบบว่าเหมือน modern หน่อยนะฮะ แล้วก็มีระบบนะครับเบรกโฮนะฮะมีระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีระบบแอร์นะครับแอร์ที่เป็นแบบปรับสองฝั่งนะครับ ปรับสองฝั่งเลย ก็คือแยกอุณหภูมิซ้ายและขวานะครับ มีจอนะฮะมีจอให้นะครับ ระบบรถนะครับ Honda Sensing นะครับ ตัว กล้องทำงานนะครับ แล้วก็เรดาร์จะอยู่ข้างหน้านะครับ คอนโซลสูงนะครับ ขึ้นมาเหมือนพวกรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ฮะ ตัวนี้จะเป็น หลังโลโก้เนี่ยมันจะเป็นพวกเรดาร์นะครับตัว RS ตัวนี้นะฮะ RS ก็คือชุดแต่งตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้อะคริลิกที่จะมีเรดาร์ซ่อนอยู่ด้านหลัง เพื่อทำงานของเรื่องป้องกันเตือนการชนนะครับ แล้วก็เรื่องของเรดาร์ cruise control นะครับทำงานควบคู่กันกับกล้องด้วยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆรุ่นหนึ่งใครมีเงินระดับ1.2 ล้านอยากจะซื้อนะครับสดแต่ว่าต้องการใช้เงินให้น้อยลงก็ลงไป 200,000 กว่าบาท เหลือแค่ 945,000 นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับ รีบเลยนะครับ เพราะว่ามีแต่คนมาจ้องสอบถามแล้วนะครับทำไฟแนนซ์กันบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่าน แต่ถ้าใครสนใจซื้อสดก็ สอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับ ลองดูรอบๆคันนะครับ อันนี้ดิสเบรกหลังนะครับ สวยมากๆเลยนะครับล้อก็เป็น แนวสี hyper เข้มๆนะครับแล้วก็สลับสีดำนะครับ ชุดแต่งสวยมากนะครับแต่ทะเบียนนี่คันนี้เราไม่ได้ให้นะครับทะเบียนเดี๋ยวต้องจดใหม่ให้นะครับทะเบียนลูกค้าเก่าเขาขอไว้นะครับ ด้านหลังกว้างนะครับลองเปิดด้านหลังดูได้นะครับกดจากตัวรีโมทนะฮะค้างไว้นะครับ นี่ครับ กว้างมากเลยนะครับ ใส่ของได้เยอะนะครับตัวนี้ก็จะมีพรม 6D มาถึงด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะเปิดมานี่ครับมีล้อยางอะไหล่นะครับตัวนี้ล้อยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะนะครับเป็นล้อแบบ temporary นะครับใช้ชั่วคราวนะครับไม่ใช่เป็นล้อเหมือนล้อที่ใช้อยู่นะฮะ มีเครื่องมือมีแม่แรงนะครับ นะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าดูดีมากๆโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูคลิปตอนขับขี่จริงดีกว่าครับ